ซอลลาซอนฟามีเรโดลาโดเรฟา เรฟา ลา ซอลลาโดเร ฟาฟาฟาซอนฟามีเรโดลาโดเร โดเรมีฟาซอลลาซอนฟาซอลลา
วันที่แม่ลาจาก
โดเรฟาซอน
น้ำตา ไหล พราก
โดลาซอลลาโด โดเรโดลาซอนโด บรรทัดสามโดเรฟาซอนโดโดซอลลาซอนฟาเร ฟาเรโดลาโดเร ฟาซอนฟาลาซอนซอนฟาตาใจ
เอ้ยใจ ไม่เคยห่างกัน
ฟาฟาฟาซอนลาซอนฟา มีเรโดลาโดเร ฟา เรฟา
ช่อ
อย่าเอ๋ยสองทีดิ
ดอก
พอพอเอ๋ยทีเดียวพอ ถ้าเอ๋ยสองที ใช่
เอ้ยช่อ
เออ
ดอกอ้อ
มันร้องเอ๋ยสองทีเดี๋ยวคนฟังมันจะยุ่ง มันจะเกิดเป็นโอ้ยเอ๋ยชอบ ฟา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 เลฟาลาตรงฟ้าแล้วก็เอ๋ยช่อเอื้อนหน่อยเอื้อนหน่อยอย่าเอื้อนสองเอื้อน เอ๋ยช่อ
ดอก
ฟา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 ลาซอนฟา
ไม่เปลี่ยน
บรรทัดสุดท้ายฟาเอ๋ยช่อ
อันฉัน จะเฝ้ารอวันแม่นั้นกลับ
ขึ้นบน โดเรมีฟาซอลลาซอนฟาซอลลา โดเร โดเรโดซอน
คอยแม่นั้นคืนที่
บรรทัดสอง
เกิดเจ็บตายนั้นทุกคน ต้องมี ไม่อาจได้
พอ
แม่อย่ากังวล
พอ ไอ้ต้องเกาะดนตรีไป คือเกาะดนตรีอย่าร้องแหกทำนองมันอะเช่นเมื่อกี้อะไรวะ
ไม่ลงดนตรีมันดนตรีไป
มันไม่ลงห้องมันน้อยไป หรือมากไป อย่าตั้งเสียงเอง คนที่อยู่ข้างหลังยังคอย ยังเฝ้าคอย คอยแม่นั้นคืนที่
เกิดแก่เจ็บตายให้มันลงคำ
มีแก่ป่ะ
นี่ดิ
ไม่มี
ก็เติม
ใช่มันหายไป
มันหายไปไง
แก่หายไปเติมนะ
คือแล้วแก่แล้วรุ่นเราน่ะมันหายได้ยังไงล่ะมันต้องมี
เรียกว่าร้องผิดอ่ะ
ไม่งั้น พอเนื้อไม่ครบมันก็จะเอื้อนไม่ถูก เกิดแก่เจ็บตายนั้นทุกคนต้องมี ไม่อาจหนีเห็นไหมครับมันจะลงจังหวะพอดีเราอย่ารีบ อย่า ไม่อาจหนี แม่อย่ากังวล น่าจะโอเคแล้วล่ะอ่ะเตรียมพวกเราขึ้น โดเรมีฟาซันลาคนที่อยู่ข้างหลังยังคอย 3 4โดเรมีฟาซันคนที่อยู่ข้างหลัง ลาโดเรโดซอนฟาเลซอนฟาเร เกิดแก่เจ็บตายนั้นทุกคนต้องมี ไม่ อาจหนีอ่ะพอเห็นไหมคำว่าไม่อาจหนีอ่ะ นั้นทุกคน ไม่ อาจหนี ค่อยๆเชื่อม ไม่ใช่ไม่อาจนะ ไม่ อาจหนีไม่ใช่คำว่าไม่อาจหนีอย่างเงี้ย มันไปรวบคำ เข้าใจอย่างไอ้รวบคำก็คือมันแหกดนตรีไง เอาใหม่ 3 4ขึ้นต้น 3 4โดเรมีฟาซันคนที่อยู่แนวหลัง ลาโดเรโดซอน
คอยแม่นั้นคืนที่
เกิดแก่เจ็บตายนั้นทุกคนต้องมี ไม่ อาจหนี แม่อย่ากัน โดเรฟาซอนลาโดซอน
ใจ สวดมนต์
ฟาเรโดลาโดเรฟาซอนฟาลาซอนซอน ขอคุณพระดล ให้แม่อยู่สบายฟาฟาฟาซอนลาซอนฟามีเรโดลาโดเร โอ้ยชอ
ลาตรี จากกันครั้งนี้
มีเรโดลาโดเร ฟาเลฟาลา ฟาลาโดเรฟาฟาฟาซอนฟา
ไป
มีเร
สวรรค์
ยา
ชั้นฟ้า
ขึ้นต้นโด เรมีฟ
ฟาซอลลาซอลฟาซอลลาโดโดโด ลาโดเรโดซอลฟาเรซอลฟาเรบรรทัดสองโดเรฟาซอลลาโดซอลลาซอลฟาเร โดลาซอลลาโด โดเรโดลาซอลโดสามโดเรฟาซอลลาโดซอลลาซอลฟาเร ฟาเรโดลาโดเร ฟาซอลฟาลาซอลซีฟาฟาฟาซอลฟามีเรโดลาโดเร ฟาฟาฟาซอลลาซอลฟามีเรโดลาโดมีฟา เรฟาลา ซอลลาโดเร ฟาฟาฟาซอลลาซอลฟามีเรโดลาโดเร ฟา เรฟาลา ซอลลาโดเร ฟาฟาฟาซอลฟา มีเรโดลาโด เร โอเคพักหนึ่งยกเชิญครับเข้าห้องน้ำห้องท่าให้เรียบร้อย ยากไหม
อันนี้ยาก
ทำนองไม่คุ้นใช่ไหม
แล้วเนื้อเยอะ
เพลงนี้เขานิยมเอามาทำเพลง ลำวงอะไรนะ ตัวเองที่ตัวเองลำอยู่อะ เพลงลำ ละไม่ใช่ชื่อเพราะๆหน่อยอะ
ระบำขวัญชาติธงชัย
ระบำขวัญชาติธงชัยใน YouTube มีนะไปเปิดดูเขานิยมเอามารำเป็นลำอวยพร แต่เนื้อคนละเนื้อนะครับ เนื้อนี้ก็ได้ ขนมทานกันได้เลยนะครับขออนุญาตกินขนมกันนะ <laughs> ขอบคุณเจ้าของขนม